สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องสาว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องสาวค่ะ ขอบคุณน้องสาวนะคะ มาให้กำลังใจพี่อ้อยตลอดเลย ขอบคุณมากค่ะ พามานั่งหน้าบ้าน ดูดอกชวนชม สวยมากเลยค่ะน้องสาว สวยมากๆค่ะ เลิฟสอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องสาวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นั่งชมดอกไม้หน้าบ้านค่ะ วันไหนก็ถ่ายจะอยู่กับจักร อยู่กับจักร พี่อ้อยเลยพามาดูดอกไม้ค่ะน้องสาว มีหลายดอกนะคะ สถานที่มัน มันมีแค่นี้ค่ะน้องสาว สถานที่มันไม่เยอะ มันเป็นบ้านไม่มีที่เยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องสาวมากๆ ทานข้าวหรือยังคะ น้องสาวทานข้าวหรือยัง ร้อยแล้ววันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะน้องสาวขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝนตกหรือเปล่าจ้าบ้านน้อง ตกตั้งแต่ <coughs> ตีสี่มืดแค่มืดมืดค่ะยังไม่ตกค่ะน้องสาว จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดดูแลรักษาสุขภาพนะคะแค่มืดมืดยังไม่ตกเลยค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะน้องสีกรุงขอบคุณนะคะขอบคุณน้องสีกรุงไม่รู้ น้องสีกรุงได้ขึ้นไหมแม่อ้อยไม่ได้ไปหาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังจ้ายังไม่ได้กินเลยจ้าแล้วพี่อ้อยกินหรือยัง กินแล้วค่ะ กินเสร็จก็มาขึ้นไลฟ์นี่แหละค่ะน้องสาวขอบคุณนะคะขอบคุณน้องสาวขอบคุณน้องสีกรุงค่ะ หัว บัว อยากรถขึ้นไปนี่หน่อย เนี่ยนั่งจิบมาเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องสีกรุงค่ะ
แล้วจะขยับยังไงมันจะยกยังไง มันยกไม่ได้มันติดเลย
หน้าบ้านเลย <laughs> เหมือนฝนจะตกค่ะน้องสาวก็เลยมานั่งหน้าบ้านเลยค่ะ มาให้ดูดอกไม้สวยๆค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวยมีสถานที่แค่นี้แหละ เอาไว้ดูเวลานั่งเย็บผ้ามองออกมา ก็เห็นดอกไม้สวยๆก็หายเหนื่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องอิงออน ขอบคุณนะคะเลิฟสี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอิงออนค่ะพามานั่งเบิ่งดอกไม้ค่ะมื้อนี้ คือฝนจะตกเลยล่ะค่ะน้องอิงออน <coughs> มื้อใดก็นั่งเบิ่งอยู่กับจัก มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เลย ให้สบายสบายสักหน่อย บ่ไป เร่งกับงานค่ะ ก็เลยให้เจ้าของสบายสบาย จักหน่อยค่ะ พามานั่งเบิ่งนั่งชมอยู่ ต้นดอกไม้นี่ล่ะค่ะ อึ่งตูบตวนโพด เลิฟห้าขอบคุณค่ะ อุ้ยผู้บ่าวมากตัวนี้ บ่าวเกิดบ่าวเกิดคิดฮอดคิดฮอดจ้าบ่าวเกิดจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มานั่งเบิ่งข้างนอกค่ะ สวัสดีครับผู้สาวสวัสดีเด้อค่ะ ผู้บ่าวสวัสดีค่ะ สวัสดีครับแม่อ้อย ผู้ใดน้ออึ่งตัวตัวตัว ตัวโพด แม่นไผน้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ แม่น น้องโดมบ่ค่ะ พ่อเกิดครับ สวัสดีอึ่งจากพ่อเกิดเด้อค่ะ ยายอิงออนครับ จากพ่อเกิดค่ะ สวัสดีสาวอิงออน จากผู้บ่าวเกิดเด้อค่ะ ผู้บ่าวมาผู้บ่าวมาค่ะ บุยบุยผู้บ่าวว่าซาน <laughs> ผู้บ่าวตัวละค่ะ ผู้บ่าวแม่อ้อยเด้นั่นแต่ผัวเพิ่นเด้น่ะ ขอบคุณค่ะ แม่อ้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องสมคิด แสดงว่ากดพร้อมกันเลยบ่าวเกิด <laughs> เลิฟห้าค่ะ น้องเพียนเพียนขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเพียนเพียนค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่เพียนเพียนครับ จากบ่าวเกิดเด้อค่ะ คุณอึ่งสวัสดีค่ะ จากน้องสมคิดค่ะ เจอผมบ่อยๆครับแม่ โอ้ยเปลี่ยนซื้อมาเนาะ อืม อืมเปลี่ยนซื้อมาเนาะอ้ายมันลูกทุ่ง สวัสดีค่ะหนุ่มบุญเกิดจากน้องสาวอิงออนค่ะพี่อ้อยจ๋าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้อง ปูน้องปูจ๋าขอบคุณนะคะ วันไหนก็นั่งอยู่แต่กลับจากพี่อ้อยเลยออกมาหน้าบ้านค่ะ อากาศมันดีเหมือนฝนจะตกค่ะถ้าฝนตกก็จะได้ โล่งเลยค่ะ ขอบคุณนะคะน้องปู กุจีฟังลำ มาหลายซื้อแถนอบาทนี่ กุจีฟังลำ สวัสดีทุกบ้านเลยนะคะจากน้องอิงออนค่ะ กุจีสวัสดีค่ะจากน้องสมคิดค่ะ ขัวขัวกุจีเมียนค่ะเมียนค่ะบ้าวเกิดขัวขัวเลยค่ะกุจี กุจีกุจีจากน้องปูนะคะ กุจีฟังลำครับพี่สมคิด ว่าไปครับพ่อ <laughs> คุณบุญเกิดสวัสดีค่ะจากน้องปูค่ะจากน้องปูจ๋าค่ะ พามาเบิ่งต้นชวนชม มีแต่ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้ชวนชมคนคือว่ามีชวนชมเนาะ ดอกสวยสวยค่ะน้องปู พี่อ้อยชอบนะปลูกต้นนี้นะมีไว้สองต้นอีกต้นหนึ่งตัดลง เตี้ยๆยังไม่มีดอกค่ะ แต่ต้นนี้ดอกเยอะมากเลยค่ะ จ้าอ้ายบุญเกิดสวัสดีจ้าทุกคนด้วยนะจ้าพี่สาวอ้อยด้วย นะจ้าอ้ายบุญเกิดคนหล่อ <laughs> ใช่ค่ะน้องสาวน้องเพียนเพียน เทพบุตรบ้านนาเลิฟสิบเอ็ดขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะน้องเทพบุตรบ้านนา พี่เพียนเพียนจ๋าจากน้องปูค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเพียนเพียนค่ะ แม่เพียนครับ เทพบุตรบ้านนานี่ใช่น้องกรไหมคะน้องโอ้น้องกรน้องปูบอกละ น้องกรจริงๆด้วยน้องกรคนหล่อขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องสีกรุงค่ะขอบคุณมากค่ะ อากาศมันดีค่ะน้องปู ไปจอบสาวกับผู้บ่าว แตกแซวแซวอยู่ <laughs> น้องกรบอกมาจอบสาวกับผู้บ่าวแตกแซวแซวอยู่ ผู้บ่าวบุญเกิด กับสาวอิงออนกับสาวอ้อยค่ะ น้องกร <coughs> สวัสดีครับ คุณศรีกรุง จากน้อง น้องเทพบุตรนะคะ น้องกรณ์ค่ะ พี่ศรีกรุงสวัสดีค่ะ จากน้องปูค่ะ ศรีกรุงครับ จากบ่าวบุญเกิดนะคะ น้องสาวก็หัวเราะมาเลยค่ะ แม่สาวสวัสดีค่ะ จากน้องปูจ๋าค่ะ สวัสดีค่ะ เทพบุตรบ้านนา น้องกรณ์ค่ะ น้องอิงออน เทพบุตรบ้านนา น้องกรณ์ค่ะ ครับ ยายอิงออน พ่อไปกับบ่ซอยผมเลย <laughs> ผู้สาวแตกแซวแซว สวัสดีจ้า กินง่ายอยู่ง่าย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ผมจะขี่รถกลับบ้านก่อน ครับ ฝนตกค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อ ผู้บ่าวเด้อ เป็นห่วงนะผู้บ่าวเกิด กินง่ายสวัสดีค่ะ จากน้องปูค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กินง่ายครับ จากผู้บ่าวบุญเกิดนะคะ ขับรถดีๆครับพ่อ จากน้องกรณ์ค่ะ จากน้องกรณ์คนหล่อนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องกรณ์ อุ้ย เป็นห่วง เอาก็เป็นห่วงตัวลูก เป็นห่วงตัวลูกก่อน ว่าเป็นห่วงจังไดมีผู้บ่าวนำเขาผู้เดียวค่ะ ครับ เฮ็ดงานบ่ได้เลย สิมืด สิเมื่อครับ โอ้ค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องสีกรุง ขอบคุณมากเลยค่ะ ก้อยไข่มดแดง ตัวแทนน้องน่ารักจังเลิฟสิบสอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณน้องกรณ์นะคะ ขอบคุณน้องกรณ์คนน่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาให้กำลังใจแม่อ้อยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คนหล่อ หล่อรวยน้ำใจ ขอบคุณมากเลยค่ะ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสิบสามไลค์สิบสามเลิฟขอบคุณสิบสี่ สิบล้านดวงตาจากพี่ยูนะคะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะน้องน่ารักจังขอบคุณค่ะก้อยไข่มดแดง เลิฟสิบสามขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องกรคนหล่อค่ะ หล่อน้ำใจงามขอบคุณนะคะน้องกรขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณน้ำใจงามๆของน้องกรเลยค่ะ สวัสดีบอสกรจากน้องอิงออนนะคะจากยายอิงออนค่ะ ขอบคุณนะคะน้องปูขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณน้ำใจงามๆของน้องปูนะคะ มาให้กำลังใจพี่อ้อยตลอดเลยค่ะ สวัสดีครับยายอิงออนจากบอสกรนะคะจากน้องกรค่ะ อากาศร้อนมากค่ะพี่อ้อยจ๋า วันนี้เพิ่งเย็นค่ะน้องปู เย็นลงก็ คงจะนั่งอยู่กับจักรละค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะน้องปูอากาศร้อนๆ ไม่ได้ถามข่าวเลยว่าน้องปู อยู่ในไอแผ่นดินไหวไหมคะ เมื่อวานแม่ปูกินมะยองชิดนั่นแหละนั่นแหละแม่อ้อยก็ ก็ว่าอย่างนั้นล่ะค่ะน้องกรณ์ อยากกินมากเลยค่ะ แต่ที่ร้อยเอ็ดแพงค่ะน้องกรณ์แพงค่ะ เห็นน้องปูกินแล้วอยากกินอยากกินมากๆเลยค่ะ ไม่ยอมแบ่งเลยครับ <laughs> ใช่ค่ะน้องกรณ์เยอะด้วย ลูกใหญ่ๆเลย แม่อ้อยก็เข้าไปกินด้วยอยู่ไม่ยอมแบ่ง ลูกใหญ่มากเลยค่ะ พี่อ้อยก็ขอวันละยี่สิบนาทีก็พอค่ะน้องปู ผมไม่ได้ฟ้องนะครับแม่อ้อยก็ ก็ไปด้วยค่ะน้องกรณ์ เห็นอยู่ค่ะ ไม่ยอมแบ่ง ไม่ยอมเรียกเรากินเลยค่ะน้องกรณ์ ขอบคุณนะคะ แม่อ้อยจะลงแล้วค่ะ เอาวันละยี่สิบนาทีก็พอค่ะน้องปู แผ่นดินไหวบ้านสั่นเลยค่ะพี่อ้อย โอ้ย โชคดีนะคะน้องปูคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ นี่แหละว่าจะถามข่าวค่ะ ว่าจะถามข่าวน้องปู อยู่ในเหตุการณ์กับเขาไหม ได้ยี่สิบนาทีพอดี ขอตัวลงนะคะ ขอบคุณน้องปู ขอบคุณน้องบอสกร ขอบคุณยายบิงออน ขอบคุณบ่าวเกิดนะคะ ขอบคุณน้องกรทุกบ้านเลยค่ะ ขอบคุณน้องสีกรุงนะคะ ขอบคุณกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณน้องเพียนเพียน ขอบคุณน้องสาวค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ